สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเชฟแดน วิดีโอนี้มาพบกับ วิดีโอสอน การ ออกเมนูอาหารพนักงานแล้วก็การคิดต้นทุนนะครับ เบื้องต้น ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการออกแบบ เมนูอาหารพนักงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ ยกตัวอย่างเป็นโรงแรมนะครับ ประมาณร้อยกว่าห้อง ระดับประมาณสามดาวนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่พบได้เยอะในกรุงเทพอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่สักประมาณเจ็ดสิบคนละกันนะครับ ต้นทุนอาหารเนี่ยที่กำหนดให้ต่อวันเนี่ย ก็ สามสิบ บาทต่อคนต่อวันนะครับ ก็ทานพนักงานคนหนึ่งเนี่ยจะทานได้สองมื้อนะครับ โดยทั่วไปนะครับสำหรับโรงแรมระดับนี้นะครับ แล้วก็ ก็คือสองมื้อจะนับจากอะไรก็จะนับจาก คนที่เข้ารอบเช้าเนี่ยก็จะได้ทานอาหารเช้า แล้วก็ทานอาหารกลางวัน ช่วงเย็นก็กลับบ้าน คนที่เข้ารอบบ่ายก็จะได้ทาน ช่วงเย็น แล้วก็ช่วงเที่ยงอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคนเข้ารอบดึกก็ได้จะได้ทานอาหารรอบดึก แล้วก็อาหารรอบเช้า ก็จะเป็นสวัสดิการก็อยู่ตกคนละสองมื้อนะครับ โดยทั่วไปสำหรับโรงแรมประมาณนี้นะครับ ก็ จะมา แนะนำปัญหาที่เกิดบ่อยๆสำหรับอาหารพนักงานก่อนละกันนะครับ ที่มีปัญหาบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง อาหารไม่อร่อยนะครับ หนึ่ง สอง ก็จะเป็นตัว เมนูอาหารซ้ำกันนะครับ ก็วิธีการก็ ผมก็ลองเอามาใช้เบื้องต้น แล้วก็แนะนำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ เราต้องแพลนเมนู ไว้ประมาณหนึ่งเดือนล่วงหน้านะครับ ก็ควรจะออกไว้ล่วงหน้า อันนี้ผม ลองทำตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูเป็นเมนูเดือนตุลานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะออกเมนูเป็นรอบเช้า รอบกลางวัน รอบเย็นนะครับ แล้วก็รอบดึกสำหรับพนักงานรอบดึก พนักงานรอบดึกก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับโรงแรมถ้าไม่ใหญ่มาก จำนวนหลักหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะ ทำเป็นอาหารจานเดียวก็ได้ หรือว่าจัดสรรอาหารเนี่ย ให้มันเหมาะสมกับรอบดึก ซึ่งคนน้อยๆนะครับ บางทีบางโรงแรมมีอยู่แค่ สี่ห้า คนอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นอาหารจานเดียวให้เขาทานก็ได้นะครับ ก็ผมยกตัวอย่างเป็นสมมุติว่าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบนะครับ มื้อเช้าเนี่ย ก็เป็นอาหารที่ไม่ต้องหนักมากนะครับ เป็นพวกอาหารออกจืดสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเส้นหมี่เส้นหมี่ผัดซอสแดงนะครับ แล้วก็ไข่ฝอยนะครับ อาจจะใส่เนื้อสัตว์ไปด้วยบางส่วนก็ได้นะครับ ถ้ามี หรือถ้ามี วัตถุดิบเหลือ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นผัดตอนเช้านะครับ ทานแป๊บๆรองท้องก่อนนะครับ แล้วก็จะมีผักต่างๆนะครับ มีถั่วงอก แล้วก็ จะมีพวกชากาแฟไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับตอนเช้านะครับ ก็ สามารถทานรองท้องก่อนเข้างานได้นะครับ มื้อกลางวันอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวผัดผักบุ้งหมูกรอบนะครับ แล้วก็ต้มยำรวมมิตรทะเลนะครับ รวมน้ำใสนะครับ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยก็จะเมนูใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนเมนูมากนะครับ ก็คือจะใช้ เมนูกลางวันกับเมนูเย็นเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ บางครั้ง มีผัก จากทาง อาหารเช้า อาหารเบรคฟาสต์เหลือเยอะ ก็สามารถ transfer เอามาใช้กับครัวพนักงานก็ได้นะครับ แล้วก็การออกอาหารเนี่ยก็พยายามควบคุมให้อยู่ในต้นทุนนะครับ เช่น ที่วางไว้เนี่ยต้นทุนต่อวันต่อคน สามสิบ บาท เจ็ดสิบ คนเนี่ยต้นทุนรวมทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะอยู่สักประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับต่อวัน คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางเชฟนะครับ หรือว่าหัวหน้าพ่อครัว หรือว่าพนักงานก็ต้องมาช่วยกันดูว่าเออจะจัดสรรอะไรให้กับพนักงานทั้งโรงแรมทานที่เขาทานแล้วจะโอเคอิ่มด้วยแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ได้ทาน ครบหลายๆอย่างนะครับ ก็จัดสรรมาเป็นประมาณนี้นะครับ มาตรฐานตามนโยบายตามสวัสดิการของแต่ละที่นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็บอกไว้แต่ตรงนี้เลยนะครับ คือโรงแรมเนี่ยบางที่ก็ให้ยอดอาหารพนักงานต้นทุนเนี่ยมาก บางที่ก็ให้น้อย บางที่ก็ให้พอดีเหมาะสม อันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนตามสภาพแล้วกันนะครับ แล้วแต่ละที่นะครับ ถ้าเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวเนี่ยก็ให้ได้สูงสุดที่ผมเคยเซตเมนูให้เนี่ยก็อยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทต่อวัน ก็ค่อนข้างจะได้ทาน เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็น วันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์ คือโดยการทำอาหารเนี่ย การออกเมนูอาหารพนักงานเนี่ย ก็จะมีสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ เราก็จัดสรรวันที่เหมาะสมนะครับ เป็นเมนูพิเศษให้กับพนักงานวันนั้นเราก็ค่อนข้างจะจัดเต็มนิดนึง มีทั้งอาหารที่เป็นยอดนิยม แล้วก็ เอ่อเป็นอาหารจานเดียวที่คนชอบ แล้วก็มีพวกของว่างหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ให้พนักงานเขาทานกันด้วยนะครับ ก็คือ ลอง วางแผนดูนะครับ ว่าจะเป็นวันไหน อย่างผมนี่กำหนดคร่าวๆเออเป็นวันเสาร์ เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยพนักงานเข้าเยอะ มีพนักงานค่อนข้างมาทำงานเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ จะได้ทานอาหารที่ special พิเศษกันได้ครบทุกคนนะครับ ใกล้เคียงมากที่สุดอย่างเงี้ย สมมติว่ามาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทานกันพอสมควรอย่างเงี้ยนะครับ เมนูอาหารก็จะจัดไว้เป็นปลาทูทอด น้ำพริก ผักสด ผักลวก ผักทอดนะครับ แกงจืดฟัก ไก่สับต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ของว่างหรือว่าขนมหวานเนี่ยก็มีบวชฟักทองนะครับ ก็จัดเตรียมไว้ให้สำหรับวันเสาร์ ซึ่งเป็นเมนูพิเศษ ยกตัวอย่างเมนูวันเสาร์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น หมูกรอบ หมูตุ๋น ไส้พะโล้ เลือดไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาหารจานเดียว ผลไม้สด ผลไม้รวมอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะสั่งผลไม้รวมที่ซึ่งราคาไม่สูงมาก ราคาเหมาะสมอย่างเงี้ย เช่นแตงโม สับปะรด ชมพู่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สั่งมาให้พนักงานทาน กันบ้างนะครับ ให้พนักงานรู้สึกแบบเออวันเสาร์ได้ทานอะไรพิเศษนะ เขาก็กินแล้วก็อร่อยแล้วก็แฮปปี้มีความสุขอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ลองออกคร่าวๆให้ดูนะครับ วันที่สองก็เป็นข้าวผัดกุนเชียงมื้อเช้า น้ำพริกกะปิปลาทูทอด บวชฟักทอง วันที่สามก็จะเป็นไก่ผัดพริกหยวก กลางวันก็จะเป็นไข่เจียวหอมใหญ่มะเขือเทศ แกงหมูหมูเทโพนะครับ วันต่อมาก็จะเป็นกวางตุ้งผัดไก่สับสำหรับอาหารเช้านะครับ กลางวันก็จะเป็นข้าวมันไก่ทอด เลือด ต้มจืดฟักเล้งหมู นะครับ รอบดึกก็จะเป็นอาหารจานเดียว วันต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำปีผัดลูกชิ้นนะครับ ต้มจืดผักกาดดองซี่โครงหมูลาบเครื่องในต่างๆนะครับ แล้วก็ลาบหมูเครื่องในผักสดนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยหลักๆก็จะเน้นวันเสาร์ วันเสาร์ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยวกรอบ ของว่างขนมหวานก็จะมีเฉาก๊วย มีข้าวโพดผสมไปด้วยก็ได้นะครับ น้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับ อาทิตย์ต่อมาก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้าน่องไก่ขนมจีนซุปหน่อไม้ก็ได้นะครับ มีทับทิมกรอบเงี้ยนะครับ น้ำกะทิ ก็ทำให้เสิร์ฟพนักงาน เมนูพิเศษต่อมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็น มื้อเช้าเป็นไข่เจียวหอมใหญ่ มื้อกลางวันก็จะเป็นขนมจีนนะครับ มีแกงเผ็ดปลากาย มะเขือยาว มีสะโพกไก่ทอด หนังไก่ทอด แล้วก็ขนมจีนด้วยนะครับ แล้วก็มีวุ้นมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในแต่ละวันก็ออกให้มันเหมาะสม ไม่ซ้ำกัน ซ้ำได้ก็นิดหน่อยนะครับ ใช้วัตถุดิบให้เหมาะสม แล้วก็อยู่ในต้นทุน แล้วก็ ดูหลากหลายนะครับ ส่วน การทำแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ย จริงๆแล้วก็ทำให้มันเหมาะสมกับรสชาตินั้นๆ รสกลางๆให้เค็มหวานพอดีอย่าเค็มจัดอย่าหวานจัดอย่าเผ็ดจัดเกินไปนะครับ เพราะว่ายังมีเครื่องปรุงเครื่องเคียงต่างๆอยู่ที่ station อยู่แล้ว หรือว่ามีพริกน้ำปลานะครับ ก็จะสามารถทานกันได้ พนักงานทุกท่านเขาก็จะทานรสกลางๆแล้วก็มาเพิ่มเติมกันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้รับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆเนี่ย ก่อนจะออกมาก็ชิมนะครับช่วยกันชิมดูว่าเออรสชาติเหมาะสมหรือยังถ้าตัวเองไม่มั่นใจก็เรียก เพื่อนร่วมงานมาช่วยชิมหรือว่าเออเรียกเชฟเรียกหัวหน้ามาช่วยชิมอีกทีก็ได้นะครับจะได้ คุณภาพของอาหารพนักงานออกมาได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับในการออกเมนูอาหารนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการควบคุมต้นทุนนะครับ ก็คือวิธีการควบคุมต้นทุนเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือเราก็จะมีแบบฟอร์มอาหารนะครับสำหรับการส่ง ให้กับแผนกบัญชีทุกวันแล้วก็ส่งให้กับหัวหน้า พ่อครัวหรือเชฟใหญ่นะครับเขาตรวจดูว่ามีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างเป็นเมนู วันที่หนึ่งนะครับผัดหมี่แดงผัดผักบุ้งหมูกรอบต้มยำต่างๆนะครับเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วต่อวันเนี่ยหรือวันต่อมาเนี่ยเราก็จะเขียนว่าเออใช้อะไรไปบ้างเช่นใช้ข้าวสารไปเจ็ดกิโลนะใช้เส้นหมี่ไปห้ากิโลใช้ไข่ไก่ไปสามสิบฟอง ใช้ต้นหอมไปครึ่งกิโลใช้ผักบุ้งจีนไปเจ็ดกิโล ใช้หมูสามชั้นไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับคำนวณราคาคร่าวๆไว้นะครับให้มันอยู่ในเกณฑ์เช่นต้นทุนเราที่วางไว้อยู่ที่ วันหนึ่งห้ามเกิน สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าสิบห้า บาทนะครับไม่เกินงบประมาณนะครับ ตัวงบประมาณเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็มีสูงมีต่ำนะครับแต่ก็เฉลี่ยถ้าเราทำคอสต้นทุนเนี่ยส่งทุกวันแล้วเราก็ส่งทางบัญชีทุกวันเนี่ยสามวันเจ็ดวันเนี่ยเขาก็จะส่งต้นทุนมาให้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อยู่นะตอนนี้เกินงบไหมหรืออยู่ที่เท่าไหร่ ยังเหลืออยู่นะสามารถเพิ่มปริมาณคุณภาพอาหารได้อีกนะ หรือว่าอู้ต้นทุนสูงไปแล้วนะลดลงหน่อยแล้วกันนะอาทิตย์หน้าคอสจะได้ไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมทำเนี่ยก็จะมีโปรแกรมแล้ว เป็นพวกโปรแกรมการคีย์ ต้นทุนอาหารแล้วก็เราจะรู้ต้นทุนต่อวันต่อเปอร์เซ็นต์ได้เลยทันทีนะครับเช่นวันนี้ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เราก็คีย์โปรแกรมตัวนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในประมาณแผนกของครัวอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยู่ในห้องเชฟอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็คีย์โปรแกรมก็จะรันไปให้เลยว่าเอ่อทั้งหมดเนี่ยเมนูที่สั่งซื้อมาเนี่ยใช้เงินไปเท่านี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่เกินต้นทุนที่กำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เรียบร้อย คีย์อาหารให้เรียบร้อยในทุกวัน หรือว่าถ้าไม่มีโปรแกรมเนี่ยก็ใช้การเขียนมือก็ได้นะครับแล้วก็ส่งทางบัญชีส่งทางหัวหน้าพ่อครัวหัวหน้าเราเนี่ยให้เขาตรวจ ไม่ว่าจะเป็นเชฟปาร์ตี้หรือว่าเป็นทางหัวหน้าพ่อครัวใหญ่อย่างเงี้ยแล้วแต่ policy หรือแล้วแต่ตำแหน่งแต่ละโรงแรมที่กำหนดนะครับจะสามารถควบคุมต้นต้นทุนให้อยู่ในเกณฑ์ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องต้นทุนสูงนะครับถ้าโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีแผนกแผนก canteen เนี่ย staff canteen เนี่ยแตกย่อยออกมาอีก ก็จะรับผิดชอบทำอาหาร canteen ทั้งวันไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะง่ายก็จะเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าโรงแรมขนาดเล็ก ไม่เกินร้อยห้องหรือร้อยกว่าห้องนิดๆ ซึ่งเป็น city hotel เช่นในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ย จะใช้เป็นครัว main หมดแล้ว ครัวเดียวเนี่ยแหละทำทุกอย่าง ทำอาหารพนักงาน ทำอาหาร à la carte ทำอาหารจัดเลี้ยง ทำทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกันหมดนะครับ บางทีมันก็จะมีการ สับสนบ้างเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่จะเกิด ฉะนั้นในการสั่งของเนี่ยต้องวางแผนให้ดี การสั่งตลาดเนี่ยก็ต้องแยกใบตลาดชัดเจน เขียนหัวไว้เลยว่า รายการที่สั่งทั้งหมดนี้สำหรับครัวพนักงานนะ ติ๊กไว้นะครับ จะได้แยกต้นทุนกันชัดเจน แล้วก็ เวลาของบางอย่างเนี่ยเขามาส่งแล้วมันไปกองรวมกันอยู่ที่ที่เดียวหรือตู้เย็นใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ย เราก็พยายามหาทางแยกตู้เย็น แยกชั้น แยกเชลฟ์นะครับ ให้รู้ว่าตู้เย็นนี้มุมนี้เป็นของพนักงานนะ อย่ามาใช้ปนกันนะครับ ก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ ในเรื่องต้นทุนนะครับ ข้อควรระวังเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือต้นทุนอาหารต่อมื้อต่อหัวนะครับ ที่เราต้องควบคุมให้ดีแล้วก็ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็แยกค่าใช้จ่ายออกมาให้ชัดเจนนะครับ อย่าไปปนกันกับครัวหลักนะครับ ต่อมาก็ควรจะสั่งวัตถุดิบแยกครัวนะครับ ต่อมาก็ควรจะทำรายงานต้นทุนอาหารส่งหัวหน้าแผนกนะครับ สม่ำเสมอ ส่งหัวหน้าแผนกหรือส่งแผนกบัญชีนะครับ ทุกวันนะครับ ต่อมาก็ควรจะ key cost ต่างๆเนี่ยถ้าเรามีโปรแกรมอยู่ในแผนกเราเองเนี่ยก็คีย์ จำนวนที่เราใช้ไปจริงเนี่ยลงแบบฟอร์มทุกวันนะครับ เราจะได้ทราบต้นทุนที่แท้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการออกเมนูอาหารพนักงานนะครับ แล้วก็การควบคุมต้นทุนแล้วก็คุณภาพเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราออกอาหารเนี่ยทำได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับอาหารซ้ำ อาหารต้นทุนสูงนะครับ ก็ลองวางแผนกันให้ดีนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้เกี่ยวกับร้านอาหารของเราหรือว่า staff canteen ของเราอาหารพนักงานของเราได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ